เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมยูทูบเบอร์หน้าใหม่ Lenpai Gamer แล้ววันนี้แหละเราจะมาเล่นคืนที่3กันต่อกันเลยนะครับผมโอเคมา คืนที่3เที่ยงคืน โอเคคืนนี้เราก็ต้องมาตรวจดูไอ้พวกนี้เช่นเคย เดี๋ยวกล้องดับเอา เฮ้ยจิกะไปแล้ว มาถึงก็เอาเลยเหรอ อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าตอนนี้จะมีแค่จิกะนะเที่ยงคืน แต่ผมไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะมีมาเพิ่มหรือเปล่าไง ต้องระวังไว้ให้ดี อันตรายอันตราย เอ้ยจิกะเคลื่อนที่ไปแล้ว อยู่ไหนอะ จิกะหาย เดี๋ยวจิกะไปไหน ไม่อยู่ห้องนี้แล้ว ผมหาตัวไม่เจอแล้วอะ อยู่ห้องนี้หรือเปล่าไอ้กล้องดับเนี่ย มีความเป็นไปได้นะ เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรบนห้องบนหัว กิบเองมั้ง แต่ประเด็นคือ ผมไม่เห็นตัวจิกะเลยอะดิ เฮ้ยไปไหนวะ นี่ไงเจอตัวแล้ว แหมมันหลบอยู่ตรงนี้ ผมว่าคงไม่มีอะไร ตอนนี้หรอกมั้ง ต้องระวัง โอเคโอเคโอเค ยังไม่มานะยังไม่มานะผมว่ามันเตรียมแล้วแหละ มันรอผมเผลอดิ อาจจะเอ๋ช้าช้าช้า อาจจะเอ๋โอเคยังอยู่ที่เดิมนะยังไม่ไปไหนนะ ต้องดูแบตไว้ด้วย ตีหนึ่งก็เหลือ 75% แล้ว ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ มายัง ไม่เคลื่อนที่เลย ผมว่ามันรอผมตายใจแน่เลยแล้วมันก็จะโผล่มาเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ ไปอยู่ห้องนี้แทน เสียงอะไรมันก็แก๊กก็แก๊กข้างนอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ กลับมาอยู่ห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรก็แก๊กอีกแล้ว คืนนี้ไม่แค่จิกาหรือไง มันกลับมาแล้วแน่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 คอยดูไว้นะ โอ้โหกล้องดับแล้วเวแล้ว รู้สึกว่าคืนนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่านะหรือว่ามันจะ <laughs> มารุมกันทีตอนตีสี่ตีห้าไอเป็ดตัวนี้มันขี้เล่นนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะมันแย่เดี๋ยวเดินกลับเดี๋ยวก็เดินไป แหม เผลอเป็นไม่ได้เลยนะ ก็แต่ว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ไปไหนหาตัวไม่เจอเลย ห้องนี้ว่าไง เฮ้ยจิกะมันเดินมาแล้ว ใช่ไหมมันมาแล้วเหรอ อาจจะเอยังไม่มาโอเคโทษที เปลืองไหมนะ เดินกลับไปแล้ว มาอยู่ตรงนี้แทน เฮ้ยกล้องหาย เดี๋ยว เฮ้ยไปไหนอะ โอเคยังอยู่นึกว่าจะมา อะไรอะ เดี๋ยวจิกาไปไหนแล้วเอ้ยมาอยู่นี่แล้ว เร็วจังอะ เป็ดตัวนี้มันจ้องแล้วมันจ้องแล้วมันรอแล้วมันรอแล้ว ชิบหายแล้วมันเอาแล้ว ขอดูข้างบนหน่อย เฮ้ยชิบหายไปหมดเลยเลย ชิบหายมายังอยู่มันยังอยู่ เดี๋ยว อยู่ๆว่าแล้วมันต้องมาตอนลุมตอนตีสี่ เนี่ยไปหมดเลยไม่อยู่สักตัว แล้วที่เหลือ อันนี้ไปแล้วโอเคแบตจะหมดไอหมีนั่นไปไหนวะ ชิกาอยู่นี่ ไอตัวนี้ ผมว่าน่าจะสบายอยู่มั้ง นี่มันมาจากอยู่นี่ละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอหมีเฟรดดี้ไม่เล่นมาทางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย จิกาเดินมา จะตี 5แล้วแบตเหลือ25เอาไงดี เฮ้ยผมเห็น นี่เงานี่เจอแล้ว ปัญหาของผมคือชอบใช้แบตเปลืองเนี่ยแหละ 20% กับตีไว้ชั่วโมงนึง มันมาดักแล้ว เฮ้ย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 อย่าเด้อมึงอย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อ ยังไม่มา มาแล้ว ไม่ได้แดกผมหรอกปะโถผมรู้ดีแล้วเนี่ยว่าไง เฮ้ย โอเคนี่ไปแล้ว อันนี้ก็ไปแล้วโอเคผมว่าผมรอดแล้วแหละคืนนี้สบายเลย ชิวๆไป บอกเลยชิวๆไป ไม่ปะเนี่ย เฮ้ย6 โมงเร็วๆดิ เร็วๆ เดี๋ยว 7% ต้องถ่วงเวลาไว้ให้ได้ คือ3ชิวๆเลย มาคืน4ว่าคืนนี้น่าจะหนักหน่วงอยู่ผมไม่โดนหลอกง่ายๆหรอกผมบอกเลย ผมเซียนอยู่นะ ผมเรียนรู้ไวบอกเลยไม่ยอมให้โดนหลอก ไม่ต้องโทรมาปิดไปซะโอเคมาพร้อมกัน2ตัวเลย แหมไม่ตกใจหรอกนะมันหลอกแค่นี้ ผมไม่ใช่คนที่ตกใจง่ายๆหรอก ไอจิกาไปแล้ว มาเร็วจังวะเดี๋ยวนะ มันมาดักอยู่นี่แล้วเหรอ เฮ้ย อะไรพูดอะไรจะกินไก่ จะกินเมล็ด อ๋อเข้าใจละ ไม่มีให้วะโทษทีเดี๋ยวนะดูแต่จิกะ ตัวนี้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ หายไปหมดแล้ว มีตัวมา เฮ้ยจะเข้ามาก็เข้ามาเร็วๆ เที่ยงคืนแล้วแบตเหลือ 85% แล้วใช้ไปเยอะป่ะเนี่ย ผมว่ามันมาคอยมองให้ผมแบบหมดแน่เลย ไอ้นี่อันตราย ผมไม่เห็นหมีไอ้เฟรดดี้ไปไหนอะผมไม่เห็นตัวอีกตัวหนึ่งมันหลบเก่งนั่นอะมันต้องสังเกตให้ดีอะดิ ไอ้ตัวนี้มันมาคอยรุ่ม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 ใส่เนี่ย ไปไหนวะมันไปแล้วกาอยู่นี่แทนอันนี้ก็มาเฝ้าอยู่ตรงนี้ นี่ตัวนี้ต้องคอยดูด้วย เฟรดดี้ใช่ไหมเนี่ยไอตาเนี่ย มันกลับมาอีกแล้วเป็ดตัวนี้ บอกว่าอยู่มันลึก ยก ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้ย พูดไม่โอ้โห แม่งเอ้ยไอ้ที่กลางเร็วจังวะโอเคมันยังไม่เคลื่อนที่ โอเคมันเคลื่อนที่แล้ว มันยืนโอ้จิกะมึงไวจังวะ อยากกินเมล็ดก็บอกดีๆก็ได้ มาแหกปากใส่กูสะดุ้ง มาทีเผลอทำให้ตายใจผมว่าแล้วมันต้องเล่นอย่างนี้ จับตาดูมันให้ดีเลยเฮ้ยมาแล้วเหรอ ไอ้ห้องนี้มันกล้องดับตลอดเลยเว้ย ข้างๆห้องจะด่าเอาแหกปากเสียงซะดังเชียว มาอะ โอ้อยากกินเมล็ดโอ้อยากกินเมล็ด ไม่ให้เว้ยกูไม่มี โอ้ไปหมดละ ปิดแม่งเลยมันไส้ เดี๋ยวไอตัวนี้มันยังไงเนี่ย เฮ้ยมันจะเดือดไปไหม แค่ตีหนึ่งก็จะมาแบบลุมโหมกันแบบนี้ไม่ได้นะ ผมตั้งตัวไม่ทันฮะ เฮ้ยตัวหนึ่งตัวสองตัวสามอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอิจิกะมึงไปไหนอิจิกะมึงหลบ เก่งจังล่ะ โผล่หน้ามาเลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วจิกะผมเห็นแล้ว เฟรดดี้ ไปไหนแล้ว มาแล้ว มาแล้วไปไหนวะ ไอเป็ดนี่มาทีเผลอแล้ว มาทีเผลอ เดี๋ยว ผมรู้ตัวโอ๊ยโอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งมา มัวดูแต่จิกาไงกดไม่ทันเลย โอเคตัวนี้มา กล้องดับอีกหมดเลย ทำอะไรกันอะ จิกาอีกแล้วสองตัวนี้ ชอบมาคอมโบกัน คืนนี้จะผ่านคืนสี่ไปได้ไหมเนี่ย <laughs> อะไรไม่ต้องมาเสนอหน้า แหกปากจนเจ็บคอแล้ว <laughs> สองครั้งเองนะเนี่ย ไอตัวนี้โผล่มาแก เสียงอะไรก้องแก้งก้องเกิ้ง ชิกาก็ไปแล้ว นี่มันมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ย เดือดจังล่ะรอบเนี้ย ไม่หมูเลย เดี๋ยวใช้แบตเปลือง ไอ้จิกะไปไหนวะ ไม่เห็นตัวมัน อยู่ห้องนี้แน่เลย มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยนี่อยู่นี่ห้องนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวตีหนึ่งก็เหลือ70กว่าไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระวังไว้ ผมจะแบตหมดก็ว่าเปิดกล้องวงจรปิดบ่อยเนี่ยแหละ เฮ้ยหันมาแล้วตัวนี้ นี่จิกะ ผมไม่เห็นไอ้บันนี่ไปไหนบันนี่ฮะ กระโดดอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้โซ่ตัว มารอบนี้ผมเอาจริงแล้ว <laughs> รอบนี้ผมจะตั้งใจ ฟังดีๆเฮ้ยไปหมดเลยเลยวะไม่ได้ดูแป๊บนึง ชิบหายไวด้วยนะรอบนี้เดือดจังละเดียว มาถึงห้องนี้เร็วจังล่ะเดี๋ยวเพิ่งเที่ยงคืนเอง จะบ้าเหรอ ไอ้สองตัวนี้มันยังอยู่ ต้องดูตัวนี้ดีจะมาอีก เกมนี้ไม่เหมาะกับผู้พี่หัวใจวาย <laughs> บอกเลยเล่นเกมนี้ มีสิทธิ์ช็อก ไอ้จิกะ เผื่อแป๊บเดียวมึง มาถึงนี่เลยเหรอ ไอ้จิกะมาหาอะไรเดี๋ยว ไอหมีตัวนี้ ไปไหนวะ ไม่ต้องเลย นี่ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่มันยังอยู่ ไปยัง ยังอยู่อีกไปเร็วไปเร็วเร็ว โอ้โหนานด้วยนะ เดี๋ยวดิไอเป็ดตัวนี้ เดี๋ยวตัวอื่นไปไหน โอเคมันไปแล้ว ตัวอื่นว่าไง ไอ้บันนี่ไปแล้ว ไอ้เท็ดดี้เฟดดี้ ชิบหายแล้ว มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย เฮ้ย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  โอเคมันกลับไปแล้ว เฮ้ย